สร้างกี่ปีเสร็จ
โอ้ยหลายปีสวัสดีครับ มาจากร้านไหนนี่
นี่ร้านโจ๊กกินโจ๊กรอ
เอ๊ะโอ้ยไฟเป้า
ก่อน มาแล้วขอถ่ายรูปชมไปอวด
ชุดเด่นมากเห็นมาแต่ไกลเลยเหลืองไอ้อุ้ยหุย
งามหมดเลย
โอ้เหลืองหรือเขียวเขียวบอก
ตาเขียวตาเขียวพยาบาล น่ารักไม่หรอกเขียวคุณขอถ่ายด้วย
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ได้ครับเอาที่
ข้างไหน
เดี๋ยวพี่ไปอยู่ค่อยอยู่ใหญ่
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ผมเลยใช่ไหม
ได้ค่ะแขนน่าจะยาวกว่านี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ให้เหมือนเข้ามันขึ้นเลย เอาไทยนะ
ก็เป็นที่ต่ำแทนเรื่องซอง
คือตนาผม
แม่ขึ้นหนา เห็นขึ้นหนาเห็นหนาที่บ้าน
ใส่แล้วขายคิวใส่คุณแม่แม่ค้าแล้วใส่ เขา นี่บอก
มันก็เหมือน
ใส่บอให้ผมใส่บอ มาเดี๋ยวมาพี่รถจะตำเรา มาจากร้านไหนนี่
มาจากร้านโจ๊กนี่ค่ะ
ตีโอร้านโจ๊ก
กินโจ๊กนั่นแม่ ไปกิน เดี๋ยว
อาตีไทยอันถือก่อนให้เนี่ย
เดี๋ยวนี้นะเจ๊ แม่ผู้ใหญ่บ้านที่แม่ พวกคนให้ลูกจะคอยจับมือนะคะกดไล่ให้ตลอดเลย ทีนี้ค่ะลูก
ครับ
เจ้าคือกันเลิกไปเที่ยว
ครับ
มาไปกินโจ๊กนี่กิน
สีเหลืองสีเหลือง ขวา ขวามือ
ไปกิน ร้านต้มเส้น อันนี้ใช่ลูกนั่น
รถต่ำเด้อ
ไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยมันเป็นย้อนแสงเนี่ยแค่จังไหนล่ะฮะ
มันย้อนแสงจ้า มันบ่ได้พอเสียงข้างหลังมันสว่างกว่า
หนูจะเอาจังไหนล่ะ จะได้สิไรเลย ไม่ได้หนาแล้วเนี่ย
แต่บอกว่าอะไรก็ไม่อย่าง
ครับ
ขอบคุณค่ะ หลายเด้อ
ไหนคุณแม่ที่เราบอกให้มาหานี่
แม่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ ถ่ายรูปกับป้าก่อน
เพิ่นมาหาเจ้าของร้าน
อันน้องคะ
เอามา
ตามไปหาแม่ร้านเคฟนะ
อันที่เอามาออกเคสใหม่
ถ่ายกว้างเขาจังวาง
ของพี่แผ่นหนึ่งมันยังไม่ครบ
อย่าบอก
นี่ครับมาตามมาหาเจ้าของร้านเคฟด้วยนี่
แมน
ฮัด
เคปญี่ปุ่นเนี่ยนี่
อืม
เอาแม่ถ่ายรูปให้พี่น้ำ
FC
อ๋อบ้านพี่เดี่ยวใช่ไหม
อืม
ใช่ครับจะเอาไป ใช่ครับ
เอาแม่
ขออนุญาตอีกรอบแม่
เอาแต่คุณแม่อะไรบอกเดี๋ยวผมหยิบข้าวผมจะไปได้ป่ะเนี่ย ผมบอกนะผมว่าได้ครับ
ได้แล้วไม่ครบแล้ว
อันนี้นี่นี่จ้ะ
เขายังไม่อ่ะ ข้าวแค่เดินเอาซ้ำ
ผมมันไปซ้อมต่อครับแม่มีเวลาหน่อยครับครับผม
ถ่ายรูปไหมถ่ายให้มา
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวมาจะมูลอีกแม่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมโอเค
มานะ
ได้ครับ
แม่นะ
ตรงนั้นด้วยนะ
เอากอดแม่กอดแม่
ทำไมมันย้อนแสงไม่เห็นเลย
ว่าถึงมาจากบ้านเราลูกเนาะ
เอาไปบ้านมากกับมาเดี๋ยว
ลูกใจ
มา
เอาของพี่นั่ง
ตรงไหนกันก็ได้ดอก
ยายพี่มองนะ
ไม่แล้วครับแม่
แม่เคลียร์ใหม่แล้วแม่เคลียร์ใหม่แล้วไม่จิ้มแล้วมาเนี่ย เคลียร์ใหม่แล้วพี่น้องเคลียร์ใหม่แล้วไปห้องไปกันเด้อ
ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตเด้อ
หนูไม่คลอดเลย
รถมา
ลบรถก่อนเด้อครับแม่
ที่ถ่ายที่เขาไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยนี่อย่างแจ่มเลยเนี่ย นี่รูปนี้สวย มาใช่
มักแล้วจะได้พัดใจเป็นกำลังใจ
ครับ
มักเด้ออย่าส่งเด้อ
อุ้ยเป็นตา
สร้างรถเลยตลอด
ครับ
นับไปเบิ่งเราแต่เราเอารถขึ้นมา
เนี่ยเราบ้าง
เห็นแต่รถแต่ดีใจ เนียน เฮ็ดการกับผู้เฮ็ดการกับผู้จ้า
ครับอะไรครับ
รวยต่อเด้อเด้อดูแลลูกน้องดีๆโอ้ยเป็นแม่
เลิศเลิศนะ
อาชีพมากกับสบายจับผม
เรามาหาเสียงให้ร้านเรา <laughs> กินคลับนะครับผม
ปกติต้องสิบนี้เปอร์เซ็นต์ ครับแม่บ๊ายบาย
ไม่มือกดล็อกรถแบบ ก็สั่งให้ใครเขาอยู่ดิ
สุดท้ายเขาใกล้นั่นแล้วใกล้เป็นลมแล้ว ร้านหอมหวนมาก
เรื่องนี้มันต้องมัดไว้มันต้องเป็นน้ำจิ้มไหม เราอยากให้อยู่
แยกบ่
บัวแล้วก็ของด้วย
มีประตูนะ เราจะใส่มันอะไรที่สุดอะไร
แล้วที่นี่หาร
แนวกินเต็มรถเลยพี่น้อง อาหารเต็มไปหมด นี่นะครับ อาหารเรา บ่ได้เมื่อไง เกียบบ่ได้เมีย เมื่อบ่ได้เมีย ไม่ใช่เมียนะเมื่อ
ไม่อยากไปไหน
เกือบไม่ได้เมื่อ เกือบไม่ได้เมื่อ จะไปซ้อมต่อ สื่อแนวกินแนวอยากไป เขาถ่าเขาได้นี่เนาะ พี่เราอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ EP 44นะครับตอนที่มีชื่อว่า I Will Survive หรือต่อภาษาไทยก็คือกูยังไม่ตายนะครับอันนี้คือเขาคิดชื่อมาคือครูบิ๊กกี้นะครับ เบิร์ดบ้านแม่มีแต่คนหักโตเด้อพนักคุณแม่ละว่า บ้านแม่มีแต่คนมักโตมีแต่คนเข่าคางโตเด้อพนมา เข่าคางว่าเข่าคางกับบ้าว่าหรอพี่น้องว่าจะติดตามผลงานกัน นะครับ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างในการใช้ชีวิต นะครับ เราไม่ไปเอาคำลบคำ ไม่ดีว่าเข้าหูแต่เข้าหูเพื่อเขากับเป็นเขาถ้าเขารับแสดงว่าเขาเป็นตามที่เขาว่า ถ้าเราไม่รับเราไม่สนใจนะครับ นี่แหละ การไปต่างๆที่ต่างๆของคอยนี่ไปเวลาไปกสิแบบนี้พี่น้อง เขาเป็นศิลปินเขากับหากินน้ำข้นเนาะพี่น้องหากินน้ำความ กำลังใจของ FC เอ้าทำไมไฟมันติดอะนะที่เหลืองๆข้างบนมันไฟอะไรอ่ะ
ใช่
ตรงกระจกรถอ่ะ
อ๋อ
เปิดให้ยัง
มันตัวกับแฟนไง
อ๋อ EP 44นะครับกำหนดวันแสดงจริงวันที่8เมษายนนะครับ8เมษายนนี่ก็เป็นกลุ่มปิด รอบ พิเศษเลยแหละรอบแบบว่าโรงละครนะครับเป็นละครเวทีเกี่ยวกับ เรื่องนี้จะเป็นเน้นไปทางเพศที่3เยอะมากนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามรับชมรับฟังว่า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์สีนำเสนออย่างที่สีสอดแทรกความคิดอย่างสีสอดแทรกบทบาทอย่างสำคัญในเรื่องนี้ให้กับ FC เฮาได้รับชมรับฟังกันนะครับ คนรักน้องบิ๊กเยอะ ก็เบิ้งเอาละพี่น้องเพราะว่า ตัว ทุกวันนี้ทำ FC ที่ติดตามผมอ่ะเขาติดตามตั้งแต่อยู่เมืองนอกแหม ใครจะว่ายังไงก็ช่าง มันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว เนาะอย่าลืมว่าคนที่เขาติดตามคนที่เขารักเราอ่ะเขาติดตามผมตั้งแต่ผมยังเป็นเบบีเป็นเด็กน้อยอยู่เมืองนอกอยู่ดี เขาไม่ได้มาติดตามเพราะว่า ข่อยเป็นคนดังมากดังตอนนี้หรือว่าเป็นคนเจ้าของค่ายดี คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมันมาตั้งแต่นานแล้ว มันไม่ได้มาจากผู้ใดที่แบบว่า มาจากความเป็นไม่ชื่อนี้ก็ ตั้งขึ้นมาเอง ความคิดบวกแบบผู้ใหญ่บ้านเป็นคนน่ารัก ทำตัวยังไงก็เป็นอย่างนั้น เขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเขาเป็น เขาคนง่ายพี่น้องเขาเป็นคนเขาคนง่าย แล้วก็ มองถึงความรู้สึกของคนอื่นเป็นหลักแล้วมันก็จะ ไปง่ายมาง่าย